สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมากินข้าวหมาล่านะครับ นี่ดูเลยครับ น้ำซุปนะครับ นี่
เอาตะเกียบออกหน่อยดิ ทดสอบเลย ดูครับคำแรกว่าเขาจะเผ็ดหรือเปล่านะครับ ตักขึ้นมาค่อยๆ
จิบครับจิบจิบ
ตักหมูขึ้นมาด้วย โชว์โชว์โชว์อ่ะ ค่อยๆ นี่ครับ
มีความนุ่ม ซอสออกเปรี้ยว นุ่มมากเลยครับข้าวก็หอม นุ่มอร่อยดีครับ
เออ
น้ำซุปครับน้ำซุป
อ่ะ เป็นไง <laughs> รสชาติเผ็ดไหมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ดเอา
เผ็ดครับ
ฮะ
เผ็ดครับเริ่มช้าเลยแล้วครับ
เหรอชานี่เหรอ อ่ะโอเค
ใช่
ลาเถอะชาเริ่มลาเถอะ
ลาเลยครับเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ